Honda HR-V ห้า ประตูคันนี้ตัวท็อปเลยนะครับผมเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกมากมายนะครับผมครบเครื่องนะครับจะสวยแค่ไหนเราไปดูกันเลย let's go สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมเซลโอนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Honda HR-V เครื่อง หนึ่งจุดแปด RS i-VTEC นะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมผ่อนต่องวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นๆเท่านั้นนะครับผมนะได้ตัวท็อปคันนี้ไปขับฟรีสบายเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่านะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมไปด้านหน้านะครับผมจะเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับผมอ่าจะมีไฟ แอล อี ดี ไฟ daylight ให้นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านหน้าจะแต่งเป็นสเกิร์ตเดิมๆรอบคันให้นะครับผมนะสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่านะครับผมว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมไปด้านข้างนะครับผมเรามาดูตรงล้อก่อนนะครับผมตรงล้อนะครับผมแม็กเดิมๆเลยนะครับผมยางใหม่ๆทีนี้เรามาด้านข้างจุดเด่นหลักๆเลยจะอยู่ที่กระจกนะครับผมนี่จะดูเรียบหรูอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็มีไฟตรงนี้แล้วก็เด่นๆเลยนะครับผมที่หลักๆเลยมีกล้องตรงนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีกันสาดให้ตรงนี้นะครับผมยาวมาถึงประตูหลังแล้วก็ประตูหลังจะเปิดตรงนี้นะครับผมนี่ ว้าวสวยๆหรูๆเลยนะครับผมด้านข้างนะผมมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับผมรอบคันนะครับผมเดิมๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับไป โอเคนะครับผมด้านหลังนะครับผมจะเป็นเดิมๆเลยนะครับผมแต่ว่าจุดเด่นนี้จะมีด้านกล้องมองหลังให้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ประตูด้านหลังสามารถเปิดได้นะครับผมด้านหลังนะครับผมเก็บของได้กว้างๆเลยนะครับผมสามารถพับเบาะเก็บของได้อีกนะครับผมนะอ่าด้านล่างนะผมมีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรครบเครื่องเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะสวยแค่ไหนไปกันเลย let's go ข้างในนะครับผมจะมีพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็ปุ่มกดมากมายนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมมีปุ่ม push start ตรงนี้นะครับผมเด่นๆสวยๆเลยนะครับผมจอ touch screen นะครับผมจะสามารถมองด้านข้างแล้วก็ด้านหลังได้นะครับผมทีนี้เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมสวยๆหรูๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้จะเป็นเบรกมือนะครับผมมาแล้วก็คอนโซลด้านหน้าแอร์นะครับผมจะสวยๆหรูๆอย่างนี้เลยนะครับผมข้างในมันสวยจริงนะครับผมรีวิวทั้งวันก็ไม่หมดนะครับผมแล้วก็ข้างบนนะครับผมสามารถเปิดปิดหลังคารถได้ตรงนี้นะครับผมนี่ โคตรหรูเลยนะครับคุณดูเบาะนะครับผมจะให้มาเป็นเบาะหนังสวยๆนะครับผมด้านหลังก็กว้างๆนะครับผมนั่งได้ประมาณ ห้าหก คนเลยนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับผมไปอ่าสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับผมตอนนี้ทางเต็นท์เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับคือจองรถเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ทางเต็นท์เราเซ็นสัญญาถึงที่ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มีของแถมอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพัดลมเสื้อผ้าแล้วก็หมอนนะครับผมภายในเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับผมสุดท้ายนะครับผมฝากเต็นท์ BOMCARCENTER ของเราได้นะครับผมสามารถทักไปที่เพจของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ผมส่วนตัวตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย